ครับผม หนูตัวนี้ครับผม ผมลองเอามาชั่งดูนะครับนั่นนะ ลองมาชั่งตาชั่งดูครับผม เจ็ดขีดเกือบแปดขีดครับผม <laughs> ใหญ่มากครับหนูตัวนี้ ครับสวัสดีนะนะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ หาอยู่หากินวันนี้นะครับ จะพานานานะครับ มาหยอดข้าวหนูครับผม วันนี้จะพานานามาเปิดไม้ใหม่ครับผม เป็นไม้ป่าอ้อยนะครับผม เป็นไม้ป่าอ้อยครับผม ตอนนี้ผมก็ ถางทาง เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ป่าอ้อยครับผม นี่ครับพี่น้อง นานะ ไม้ใหม่ครับผม ไม้สวยเลยครับไม้นี้ ผมแปลงทางไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไว้หนูครับนะนะ ไว้ใหม่ๆเลยครับผม ใหม่ๆเลยครับ หนูกัดครับ ล้มหมดครับป่าอ้อย นี่ครับผม ผมก็ได้แปลงทางไว้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับข้าว เตรียมมาหยอด ไม้ป่าอ้อยครับผม รอยค่อนข้างเยอะครับ รอยหนูกัดอ้อย มาครับนะนะมาติดตามรับชม ครับผม จะมาหรือเปล่าครับตอนเย็น ผมขออนุญาต กองข้าวหนูก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นด้วยกันครับผมว่า จะมาหรือเปล่าครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเมื่อคืนครับผม หลังจากเข้าหยอดเขาแล้วครับพี่น้อง เขาสิมาเลาะนี่ครับให้นี่ ไม้ป่าอ้อยพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มันสิมี แต้มบ่ครับมันสิหมานบ่พี่น้อง มาเบิ่งครับผมมาเบิ่ง เมาแห้งบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันตื่นครับผม ไปครับไปลุ้นเบิ่งน้ำกันครับผม เรียบร้อยครับผม หนูตัวเล็กครับ หมายป่าอ้อยครับผม รอบแรกครับ รอบหัวค่ำครับผม มันมาดครับผมมันมาดครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับผม มาครับผม มาลุ้นต่อครับผม เรียบร้อยครับผม ยิงเลยครับเมื่อกี้ หมายป่าอ้อยพี่น้อง เปิดหมายไหมครับผม หนูน้อยครับผม หนูน้อยปานใดครับ กำลังเป็นเบ้าพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับเด้อ หมายป่าอ้อยได้พี่น้อง ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับผม กัดลูกดอกครับ ครับผม ยิงแล้วครับผม กำลังกัดอ้อยครับผม อู้สั่นเลยพี่น้อง สั่นเลยครับนั่นนะ อู้เจอไซส์นี้ครับผม ถึงกับสั่นเลยครับผม อัดลมเหมือนเดิมครับผม โอ้ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับนานะโอ้สั่นเลยครับผม หมายป่าอ้อยนะครับนี่ กำลังกัดอ้อยครับผม โอ้ใหญ่มากครับ มันๆเลยครับผม อัดลมเหมือนเดิมครับ ไม่กล้าถ่ายตอนที่จะยิงนะครับ กลัวมันตกใจเสียงแฟลช สุดยอดครับผม มันมันครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับเกือบเท่าขาผมเลยนะครับหนูตัวนี้ ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับผม นี่ครับผม เป็นหมายป่าอ้อยนะครับผม ได้มาอีกแต้มแล้วครับ แต้มนี้เป็นแต้มใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ดูครับ กัดลูกดอกผมจนหักเลยนะครับ ลูกดอกผมหักเลยนะครับผม ตัวเท่าขาผมเลยนะครับ ตัวนี้ เท่าขาเลยนะครับผม ใหญ่มากครับผม มัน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 ครับผม กำลังกัดกินอ้อยครับผม ยังไม่เข้ากองเข้ากองข้าวครับ กำลังกัดอ้อยครับผม ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกครับผม มัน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 ครับผม โอ้สั่นหมดเลยพี่ สั่นหมดเลยครับนั่นนะ มัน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 ครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชม ต่อครับผม ครับผม หนูตัวนี้ครับผม ผมลองเอามาชั่งดูนะครับนั่นนะ ลองมาชั่งตาชั่งดูครับผม เจ็ดขีดเกือบแปดขีดครับผม <laughs> ใหญ่มากครับหนูตัวนี้ มัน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 ครับผมหมายป่าอ้อย อ้วนมากครับ ใหญ่มาก เป็นหนูตัวผู้นะครับหนูตัวนี้ เจ็ดขีดครับผม มัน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 ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม สิพามาหลกหนูคือเก่าครับ หนูแปดขีดเฮ้าเมื่อคืนนี่ โอ้ใหญ่ครับหนูตัวนี้ ยอดเลย ใหญ่ครับผม นี่นะพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ แปดขีดครับผมสั่งเบิ่งเมื่อคืนนี่ โอ้หนูป่าอ้อยพี่น้อง นี่ครับไงเนี่ยครับผม หกโมงเช้าครับอากาศหนาวๆครับมื้อนี้ พามา ถอนขนหนูครับผม ผมว่าที่ต้มเทียนให้เก่าแล้วครับหาเทียนก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ไฟแห้งโหดบ่ครับ รอให้มันแห้งก่อนครับ มันเย็นกัน หลบขนเรียบร้อยครับผมต้มเทียนคือเขาพี่น้องนี่ เอาจุนพูนครับผม เอาจุนพูนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไปล่นล่นไฟครับล่นเตาแก๊สจากหน่อยให้มัน ล่นขนจากหน่อย ล่นเตาแก๊สพี่น้องให้มันหอมครับผม
มีเรียนของเลี้ยวรถตัวนั้นมัน
จะคั่วเครื่องในมันกินครับผม ตัวมันเอาไว้หมกใส่หยวกมื้อแลงครับ ครับผม แปดขีดครับหนูตัวนี้ หนูไซส์ใหญ่ นี่ครับผม มาครับพี่น้อง <coughs> มาตำเครื่อง ขั่ว ขั่วเครื่องในพี่น้อง ขั่วเครื่องในหนู ขั่วใส่เครื่องในมัน ตะไคร้ครับผม ใส่ไปเลย ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ตำเครื่องแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม เครื่องครัวครับ เครื่องครัว ขั่วเครื่องในพี่น้อง นี่ครับผม มีแต่เครื่องในนะครับนี่ เพราะว่าตัวมันผมจะเอาไว้หมกใส่หยวกมื้อแลง มาขั่วเครื่องในกินครับยามมื้อเช้า เข้าครับเครื่องปรุง ชูรส น้ำปลาครับผม รสดีนิดหน่อยครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผม นี่ ปลาร้าครับผม ปลาแดกบ้านเฮาไว้แล้วพี่น้อง นี่ครับผม ใบมะกรูดเล็กน้อย เพิ่มความหอมครับ หอมแล้วครับพี่น้อง หอมแล้ว อืม กลิ่นหอมยั่วยวนครับ เครื่องในครับผม มันๆครับผมนี่ ไขมันมันล้วนๆครับ เครื่องใน ใส่น้ำเลยพี่น้อง น้ำหยอดจักหน่อย พอได้จำน้ำครับผม น้ำมะเจาะครับพี่น้อง ใส่น้ำมะเจาะ ลงใส่หลายครับ คั่ว เรียกว่าคั่วเครื่องใน พี่น้องนะ ปิดฝาครับให้มันฟดก่อน หม้อฟดแล้วครับผม ต้องอย่างมากมายพี่น้อง หอมใส่ลงไป เรียบร้อยครับผมคั่วเครื่องในหนูครับผม หอมๆเลยนะครับเช้าเช้า โอเคครับผมไปเจอกันตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเราจะหมกใส่หยวกนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผมตอนเย็น แต่ตอนนี้ กินข้าวกันครับผม คั่วเครื่องในร้อนๆครับผม มามา นาๆครับผมกินข้าวด้วยกันครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นครับสวัสดีครับผม
มันฟังแล้วมันบ่หนาว
นี่ครับผม เมนูหมกใส่หยวกครับผม มื้อเช้านี้เราคั่วเครื่องในกินครับผม มื้อแลงมาหมกใส่หยวกพี่น้อง แม่คนนี้เป็นคนหมกครับผม หมกใส่หยวก ตำเครื่องครับผม <laughs> นี่ครับหนูใหญ่เฮาโอ้ นี่ครับใหญ่เลยครับหนูตัวนี้ ไปตัดหยวกมาครับเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับเครื่อง หัวหอม พริกแห้ง อันนี้ข้าวเบียร์ครับข้าวเบียร์ตำข้าวเบียร์ใส่น้ำ <laughs> นี่ครับผม วิธีการหมกหนูพี่น้องหมกหนูใส่หยวก นี่ครับหยวกเขาตัดมาใหม่ๆครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันพี่น้อง มาพี่น้อง มาเริ่มต้นเลยครับผม เอา
แต่พี่จะว่าไง
เครื่องที่ตำแล้วใส่ในหนูครับผม
ใส่เบิดแน่น่ะ กินน้ำนี่ดอกเอาน้ำนี่ดอกของหมูเยอะ
นี่ครับสิ่งที่ขาดบ่ได้ปลาแดกครับผมปลาแดก บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง ปลาแดกปลาร้าสดๆครับผม
อืมอืม
นี่คนละข้างให้
เสียบนี้
แดกปลาร้าครับ เพิ่มความนัวครับผม นี่ ตองย่างดีครับผม
พอไปเลย
ได้แล้ว ไม่เห็นบ่ยาย
หยวกเด้ โอ้ยหยวกก็
อืมหอมปลาแดกครับผม
นัวอยู่ดอกไปเลย
เสร็จแล้วชูรสครับชูรส
นัวดีอยู่ดอกดอก แต่ว่ามันจากอาหาร เขาก็มากินมัน
ห่วย
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่เครื่องคน
เอาแล้ว
ใส่เครื่องเงินหูใหม่เด้
สีมันขันจางตัวจังไหม ขวาตัวมัน ใส่ดอกอัน
รสดีเพิ่มลงไป
สู้ช่วยให้กินรสดี มีอย่างก็ใส่เบิดเพิ่นน่ะ
ที่ละยายขวาก่อน
มาครับผมมาคั่วก่อนพี่น้องไปให้นี่ มาคั่วให้มันสุกก่อนครับ นี่ครับแม่ครัวเรา แม่ครับ คั่วไปเรื่อยๆครับผม จนมันสุกครับ หนูสุกแล้วครับผม ใส่หยวกลงไปครับผม หยวกกล้วยครับผมพี่น้อง ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยหนูสุกแล้ว แล้วก็คั่วไปเรื่อยครับผม คั่วไปให้หยวกมันสุกครับไปให้นี่หนูสุกแล้ว โอ้หอมครับผม หอมห่วยห่วย เติมเกลือนิดหน่อย มาครับผมขั้นตอนต่อมาครับผม มาห่อหมกพี่น้องมาให้นี่ นี่ครับผม หมกหนูใส่หยวกครับผม
ไม่เข้าแบ่งออกนะ
นี่ครับผม ที่การ หมกหนูใส่หยวก ถ้าเบิ้งที่ไหนจากหมกครับพี่น้อง แม่ครัวเฮาคุณแม่ครับผม เป็นคนหมกเป็นคนเฮ็ด มีแต่คนมาถามซื้อพี่น้องเอ้ยหมกหนูตัวเดียวครับผม <laughs> ยี่ได้จากหมกนี่พี่น้อง หมกหนูใส่หยวกผู้ใดผู้ใดก็อยากครับผม เป็นตะไคร้บ่พี่น้องยี่ได้จากหมกครับผม <laughs> นี่นะครับโอ้ เป็นตะแซ่บครับผม
ยังไง
ไปเปิดกินจากกลมนึง นี่ครับผม น้องไปซื้อ เครื่องดื่มมาครับ จัดปีใหม่
กำลังยาย ใส่กำลัง